ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องล้างแผงด้วยน้ำเปล่า นะครับ จะใช้น้ำค่อนข้างที่จะเยอะมาก เนื่องจากไอตัวนี้เราเนี่ยครับหัวสเปรย์เราเนี่ยถูกออกแบบมาให้ล้างน้ำผสมน้ำยานะครับ1:15หรือ1:20เนี่ยเพียงพอเลยนะครับ ใช้ล้างแผงประมาณ1แผงต้องใช้เวลาประมาณ 20-30 วินาทีนะครับ มันจะเพียงพอ แต่ถ้ากรณีใช้น้ำเปล่าเนี่ยจะใช้น้ำเยอะนะครับ ทีนี้นะครับ ในเครื่องเนี่ยนะครับ จะมีรู DIY เตรียมไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมเนี่ยรู DIY นะครับ ถ้าเราต้องการล้างน้ำเปล่านะครับ เราก็เอาสายน้ำเนี่ยครับ แหย่เข้าไปที่นี่เลย นะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ น้ำก็จะไหลลงนะครับ ไหลลงไหลลง ทันต่อการล้างน้ำเปล่า หรือถ้าไม่ทันใจนะครับ ก็ fitting 3 ทาง นะครับ สวมไปทั้งสองฝั่งเลย ประมาณนี้ นะครับ เราก็จะได้ แปรงล้างแผงที่ใช้ล้างน้ำยาแล้วก็ล้างน้ำเปล่านะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วมันอยู่ที่หน้างานครับ บางงานก็ใช้ล้างน้ำเปล่าก็ได้นะครับ บางงานก็ต้องผสมน้ำยาล้างนะครับ ก็อยู่ที่วิธีการเลือกใช้งานนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ